สวัสดีค่ะ คลิปนี้มาแจกสูตรขนมมันสำปะหลัง เป็นสูตรที่ทำง่าย สามารถทำกินทำขายสร้างอาชีพได้ค่ะ สูตรที่ให้ในวันนี้ไม่เน้นแป้ง บอกเลยว่าทำออกมาแล้วตัวขนมมีความนุ่มอร่อยลงตัว เดี๋ยวเราไปเริ่มทำกันเลยค่ะ อันดับแรกเราก็จะมาเตรียมในส่วนของตัวมันก่อนนะคะ ในวันนี้เราใช้เป็นมันสำปะหลังพันห้านาทีค่ะ ก็นำไปปอกเปลือกล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อย พอล้างทำความสะอาดเสร็จแล้วนะคะ จากนั้นเราก็จะนำมาขูดให้เป็นเส้นเล็กๆค่ะ สำหรับในขั้นตอนนี้เราจะใช้เป็นมีดปอกผลไม้แบบนี้นะคะ หรือในขั้นตอนนี้ใครจะใช้วิธีการถูกับรูเล็กๆแบบนี้ก็ได้ค่ะ เดี๋ยวในขั้นตอนนี้เราก็จะขูดให้เสร็จ พอขูดเสร็จแล้วค่อยมาดูกันค่ะ ตอนนี้เราก็ได้ขูดมันเสร็จแล้วนะคะ ก็จะได้ทั้งหมดประมาณนี้เลย จากนั้นเดี๋ยวเราก็จะไปเริ่มทำขั้นตอนต่อไปกันเลยค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะมาเตรียมในส่วนผสมของตัวแป้งกันค่ะ ส่วนผสมทั้งหมดก็จะมีประมาณนี้เลย เสร็จแล้วเตรียมชามผสม จากนั้นก็ใส่มันที่เราขูดเป็นเส้นนะคะลงไป ตามด้วยเกลือป่นค่ะ เราจะใส่เกลือป่นลงไปเล็กน้อยเพื่อไปตัดรสชาติให้มีความอร่อยกลมกล่อม จากนั้นก็ใส่แป้งมัน สำหรับในส่วนของแป้งมันนะคะ เราก็จะใส่ลงไปเพื่อให้ตัวขนมของเรามีความหนึบหนับค่ะ ตามด้วยน้ำตาล ในวันนี้เราใช้เป็นน้ำตาลทรายขาวนะคะ ส่วนความหวานก็สามารถปรับเพิ่มได้ตามความชอบ พอเราใส่ส่วนผสมที่เป็นของแห้งลงไปครบแล้ว จากนั้นเราก็จะคนให้ส่วนผสมทุกอย่างเข้ากันดีค่ะ เสร็จแล้วในขั้นตอนนี้เราก็จะใส่เนื้อมะพร้าวลงไปเล็กน้อยนะคะ เพื่อให้ตัวขนมของเรามีความหอมของกลิ่นมะพร้าวค่ะ เดี๋ยวในขั้นตอนนี้เราก็จะคนผสมไปจนกว่าส่วนผสมทุกอย่างจะเข้ากันดี พอเข้ากันดีแล้วเดี๋ยวเราค่อยมาดูกันค่ะ ตอนนี้เราก็ได้คนจนส่วนผสมทุกอย่างเข้ากันดีแล้วนะคะ จากนั้นเราก็จะนำไปปั่นกันเลยค่ะ สำหรับในส่วนของตัวน้ำเราจะใส่ลงไปผสมตอนที่เรานำไปปั่นนะคะ พอใส่ลงไปเสร็จเราก็จะเติมน้ำเปล่าลงไปค่ะ สำหรับในส่วนของตัวมันเราจะแบ่งปั่นอยู่ที่สองรอบนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะกดปั่นไปจนกว่าตัวมันจะละเอียด สำหรับในขั้นตอนนี้เราแนะนำให้ปั่นนะคะ เพราะว่าการปั่นมันจะช่วยทำให้เนื้อมันมีความละเอียด เวลาทานจะได้อร่อยค่ะ พอเราปั่นมาจนละเอียดดีนะคะ จากนั้นเราก็จะนำไปเทใส่ภาชนะ สำหรับในขั้นตอนนี้เราจะเทในส่วนของตัวน้ำมันลงไปก่อนนะคะ แล้วก็เช็ดให้ทั่ว เพราะว่าในขั้นตอนนี้การที่เราใช้น้ำมันทาแบบนี้ จะช่วยทำให้ตัวขนมไม่ติดพิมพ์ค่ะ โอเคค่ะ พอเราใช้กระดาษทิชชู่เช็ดทั่วดีแล้วนะคะ จากนั้นเราก็จะเทในส่วนของตัวมันที่เราปั่นละเอียดดีลงไปเลยค่ะ จากนั้นเราก็จะนำมันส่วนที่เหลือนะคะ ลงไปปั่นเหมือนเดิมค่ะ เดี๋ยวในขั้นตอนนี้เราจะปั่นให้เสร็จ พอเสร็จแล้วค่อยมาดูกันค่ะ พอปั่นมันละเอียดดีแล้วนะคะ จากนั้นเราก็จะนำมาเทใส่ลงไปในพิมพ์ แล้วก็ใช้ทัพพีคนอีกหนึ่งรอบนะคะ เพื่อให้ส่วนผสมทุกอย่างเนี่ยเข้ากันดี พอคนจนส่วนผสมทุกอย่างเข้ากันดีนะคะ จากนั้นเราก็จะปาดหน้าขนมของเราให้เรียบเนียน แล้วก็นำไปนึ่งกันเลยค่ะ สำหรับในขั้นตอนนี้เราก็ได้ตั้งซึ้งรอจนน้ำร้อนเดือดดีแล้วนะคะ สำหรับไฟที่ใช้ในขั้นตอนนี้เราจะใช้เป็นไฟกลางค่อนแรงนึ่ง ห้าสิบ นาทีค่ะ ตอนนี้เราก็ได้นึ่งขนมมาครบเวลาแล้วนะคะ จากนั้นเราก็จะมาเปิดดูค่ะ แล้วก็เช็คดูว่าขนมของเราสุกดีหรือยัง โดยในขั้นตอนนี้เราจะใช้ไม้ปลายแหลมนะคะ จิ้มลงไป ถ้าไม่มีเมือกติดขึ้นมาก็แสดงว่าขนมของเราสุกดีแล้วค่ะ พอขนมสุกดีแล้วจากนั้นเราก็จะปิดแก๊ส พอปิดแก๊สเสร็จเราก็จะพักไว้ให้คลายร้อน ต่อไปเราก็จะมาทำในส่วนของตัวเนื้อมะพร้าวสำหรับคลุกขนมกันค่ะ ก็ใส่เกลือลงไปเล็กน้อย แล้วก็คลุกผสมให้เข้ากันดี สำหรับในขั้นตอนนี้เราจะทำให้เนื้อมะพร้าวของเรามีความเค็มปลาแรมนะคะ พอเราคลุกมาจนส่วนผสมทุกอย่างเข้ากันดีแล้ว จากนั้นเราก็จะนำเนื้อมะพร้าวไปนึ่งค่ะ สำหรับในขั้นตอนนี้เราจะใช้เป็นไฟกลางค่อนแรงนึ่ง ห้า นาที เพื่อให้เนื้อมะพร้าวของเราสุก ทำแบบนี้จะช่วยทำให้เนื้อมะพร้าวของเราไม่เสียง่าย พอนึ่งมาจนครบเวลาแล้วนะคะ จากนั้นเราก็จะมาเปิดดูค่ะ เสร็จแล้วในขั้นตอนนี้เราก็จะใช้ส้อมนะคะ ในการคนผสมอีกหนึ่งรอบเพื่อให้ส่วนผสมทุกอย่างได้เข้ากันดีค่ะ พอคนจนส่วนผสมเข้ากันดี จากนั้นเราก็จะพักไว้ให้คลายร้อนค่ะ ตอนนี้ขนมมันที่เราพักไว้ก็คลายร้อนดีแล้วนะคะ จากนั้นเราก็จะนำมาตัดแบ่งชิ้นค่ะ สำหรับในส่วนของเนื้อมะพร้าวก็คลายร้อนแล้วเช่นกันนะคะ สำหรับในขั้นตอนการตัดแบ่งชิ้นขนมเราจะใช้เป็นไม้พายพลาสติกแบบนี้นะคะ ในการตัดตัวขนมจะได้ไม่ติดภาชนะค่ะ ส่วนขนาดของชิ้นนะคะ อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับความชอบของแต่ละคน ใครชอบชิ้นเล็กใหญ่ประมาณไหนก็ให้ตัดแบ่งได้ตามความชอบเลยนะคะ พอตัดแบ่งชิ้นเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะนำมาคลุกด้วยมะพร้าวที่เราเตรียมไว้ค่ะ แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อย เดี๋ยวในขั้นตอนนี้เราก็จะทำให้เสร็จนะคะ พอเสร็จแล้วค่อยมาดูกันค่ะ ถ้าในช่วงที่เราคลุกมะพร้าวนะคะ แล้วรู้สึกว่าตัวชิ้นขนมใหญ่เกินไปก็สามารถตัดแบ่งได้นะคะ ก็จะเอาชิ้นพอดีคำประมาณนี้เลยค่ะ ก็เสร็จลงไปเรียบร้อยแล้วนะคะ สำหรับวิธีทำขนมมันสำปะหลัง สูตรนี้เป็นสูตรที่ทำง่าย ตัวขนมมีความนุ่มหนึบหนับอร่อยลงตัวมากค่ะ สำหรับใครที่จะนำไปขายนะคะ ก็สามารถบรรจุใส่กล่องหรือว่าจะใส่เป็นถุงพลาสติกก็ได้ค่ะ อันนี้ก็เอาตามสะดวกที่มีเลยนะคะ ใครจะใส่แพ็กเกจให้สวยงามก็ได้ค่ะ สำหรับวันนี้เราก็ขอจบคลิปไว้แค่นี้ค่ะ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ